จะไปปูแป้งแล้วพุทธ
พูดถึง แป้งอันนี้นะบอก
เออ
แป้งกล่องนี่นะ
แป้งกองมุ่งอยู่ในตารางนี่ ที่พ่อก็เป็นวัดเหมือนกัน แป้งปูเอา แต่หาปลาเสียดายไปปูกับปวกที่นั่น
พวกที่ก็
อืม
แป้ง
ว่ามันบอกว่าแป้งมีอยู่เจ้าเจ้าแป้งปลาเสียดายว่าโอ้ยังบ่ฟัง
อืม
อืม
มาโปะเนาะ
เพิ่นก็เอา
อืม
แป้งไข่ได้
ไม้อันมาเอ็ด
แป้งมากไม่มุ่งงานหรอกโอ้ ยังบ่ฟังอยู่ ผมเห็นหนองโง่แล้วก็สิขายอยู่นะตอนก็ยังบ่ฟัง มันตัวเด็กกินหลายคือว่า
นะโมตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังสู
อิมังสุ
ปะพยัญชนะ
ปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุทกัง
อุทกัง
วาลัง
วาลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถวายข้าว
ขอถวายข้าว
พร้อมทั้งอาหาร
พร้อมทั้งอาหาร
และน้ำประเสริฐนี้
และน้ำอันประเสริฐนี้
บูชาแด่พระพุทธเจ้า
บูชาแด่พระพุทธเจ้า
สีสัง
เสสัง
มังคลา
มังคลา
ยาจามะ
ยาจามะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอส่วนที่เหลือ
ขอส่วนที่เหลือ
เพื่อความเป็นสิริมงคล
เพื่อความเป็นสิริมงคล แสงเทีย ส่องสองพันปีที่พออยู่ ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลา เบาปัญญา อีกไม่ช้า เทียนคงดับ ทับคัมภีร์ แสงเทียนส่องสองพันปี ที่พอ อยู่ จะ ไม่ดับสิ้นสุด ลงดอกนา หากว่าเรา มีทานศีลภาวนา ทั่วโลกา เทียนคงอยู่คู่คัมภีร์ แสงเทียนส่องสองพันปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธ องค์ตรัสว่าสรรพสิ่งนี้ไม่แน่นอน จงละนิวรณ์ภาวนา ว่า พุทโธ มาลา ดอกไม้หอมขอ นอบน้อมสาพันยู แปดหู น้อมถวายไหว้ ในของ องค์พระธรรม องค์นามคือพระสงฆ์คงพันไว้ น้อมบูชา เทวดา และอินทร์พรหมปานมไหว้ สู่นิกร ดอกสอนสันถึงมา ทางจำปา และกันเก วิเศษกา รณา อินทาวา และดาวเรือง สั เรียงวายเป็นแถวบูชาแก้วสามประการ บริวารเครื่องประดับมีมนต์ลา ของข้าเถิด อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหัง
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
นะ
นะ
โม
โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะ
นะ โมตัสสะ ภะคะวะโต
อะ
อะระหะโต
ระ
สัมมา สัมพุทธัสสะ
ตอนแม่อ่านแม่อ่านใส่ไปตาอายเลยใส่หัวเด็กโอ้ แม่อ่านโอ้ยมันตาอาย
พระจำ
ว่า เราคนจุดนั้นเราคนไปเบิ่งกดหลังนั่นมันบ่หมดแปดมันแน่นอนเลยเราว่าแม่อ่าน ไม่กูก็ซื้อห้าพันบาทเท่านั้นไม่ มันสิหมดได้ที่นี่แปดหมื่นแล้วว่า ได้คิดถึงไปเบิ่งที่เราว่ามันบ่เป็นไปบ่ได้
เออก็ต้องอันนั้นมันบ่ได้ใหญ่กระโด
อืม อืมมันเป็นไปบ่ได้
เล็กน้อยเสีย
หลังน่ะแปดหมื่นนี่เป็นไปบ่ได้แล้วว่า
โอ้
เพราะเราสิของใจแห้งนี่เหรอไม่อ่าน ทางแล้วหลดเหลียว
เออ
บานได้เทียบแล้วไปถามว่าจุนนั่นเนี่ยมึงจะตัวกูอะระว่า
อืม
มึงพูดออกมาโลด มันบ่เหมือนปานนั้นน่ะกูว่าเดียว
บ่ฮอดแปดหมื่นนะอันกระต๊อบนั่นน่ะ
เออ ไม่ไม่กูก็ซื้อมัดหาพันมันก็พ่อ
เออ
เสาก็ตัดเอานั่น เสาอัน อันเก่าอันใหม่ปูลงใหม่หักลง
เออ
ไม่ตายเสามัน มันสิเหมือนไปเสียกันเราจุน กินแล้วก็ละ โอ้ยไอ้อาตีหนาวเลยเดียวไรท่าน จะอายเลยเราชัดสีหนาวไม่อ้าง โอ้ยกินแล้วมันยังไง ก็ว่าแต่ ตอนนั้นว่านี่ว่าให้อาจารย์ป่วยว่าตัวนี้กินได้เงิน ปูนั่นเนี่ย ว่านี่ อาจารย์ป่วยมันทางเอาแล้วว่า โง่ว่าทำขึ้น อยากให้อาจารย์ป่วยเสร็จแล้วว่า อาจารย์ป่วยมันทางขึ้นที่เรา ผู้พวกกินเป็นยังไงเอาเงินมาเห็ดเพียงเราว่า เม็ดอิ่งติ่งซะเนี่ยอืม เอาจางไม่เปลี่ยนหรอ โอ้ยมันก็เล็กแต่ว่า มันเป็นไปแต่เดี๋ยวมึง
เดี๋ยวไป
เนาะ
อืม
ไป
กรรมเจ้าของแต่ละวัน
เนาะ
เออ เอาอย่างของ จะไม่หาเสีย
เอา ไปโล
อืม ก็ซื้อ มันสิมันคอยก็ว่ามันมัดได้ยังไงแปดมันโมเป็นไปก็ได้ไม่พูดซื้อมาได้แก่หาพันซื้อน้ำเขา มันพ่อมันไร อืม มันสิมัดได้ยังไงแปดหมื่นนี่
นี่
ตั้งแต่เสียไรต้องไม่แห้งมันมันตรงนั้น ตั้งแต่ตีมันหกพันแล้วมันตีมันไปใช่แปดหมื่น
ไป
โอ้ย
ไปอย่างนั้นเลย
เออ
เขาหุงเขาแล้ว
อืม
เขาจนเห็นที่สั่งเลยเขา
มันจุนนี่มันจะมาว่าเรียเสียเปิดแปดหมื่นมัดเงินหน่อยสามหมื่นคนตัวเดียวนี่
เขาค่อยเรียกว่าเป็นผู้เอ็นน่ะกระต๊อบนั่นน่ะ
มัน
ดูดีเงินเขาเล็ก
อ๋อ
มันเป็นผู้เอ็น เป็นตัวกูยังไงมันยังว่ามาเจี้ยจุนมานี่ผู้เล็ก
มุ่งตา
อืมมันเปิดเผยออกมาที่เราอืม
อี
อ๋อ
อืม
เห็นมือเห็นเอาเห็น
เจี้ยจุนจุนโง่เป็นโง่เป็นมันโง่ตรงตรงออกมา
แม่บูนะท้อง
เออ
แม่บูนะ
โอ้ย อืม
เมนูแม่บูนะท้อง
กิน
ม่าน
กิน
แม่บู
เมื่อสี่หมื่นห้าน่ะถึงค่าสร้างน่ะ
อันนอนอันที่ตายนั่นน่ะ
ไอ้ตัวปูยังนี่นี่แปดหมื่นหน่อยมันเป็นไปว่าได้มั้ง
เต็มไปหมดเลยในท้องน่ะท้องค่ะ
อืม
คือสองคนไม่มา
เออคือไม่ม่าน
โอ้ย พอเล็กมัน
เขาอีเขาอี
เออว่ะ
อีมันบ่
ยังว่าย่าอ่านก็ของใจแล้วกี่กี่เออที่เราย่าอ่าน
เออเป็นหมดตระกูลเขาแต่แม่เพิ่งก็เป็นคือเด็กแต่แม่เพิ่งกัน
อืม
พอกิน
เป็นคนดีเนาะ
เงินซ่อนเรามามาไขหัวเรื่องนี้เทียช่วงอะไรอย่าง
เฮ็ดอะไรได้
ไม่อะไรให้มัน
แม่นอยู่
คนเฮา
อืม
บ้านนี้ย้ายย้ายบ้าน
ว่า
น้องมัน
ว่าก็คิดไปโลด
บ้านนั้นว่าปู
ขี้ได้
เนาะ
สามหลังนี่
ปิวมาโลด
ผู้ขาใส่ให้ปูหมื่นหนึ่งเด้อระว่า บ้านนี้หลังหนึ่งนั่นสี่พันหลังหนึ่งห้าพัน เมื่อ เป็นเงินสองหมื่นกว่า บาทมันมาให้เพิ่มมันตัวมันมาตัวซ้ำเงินเจ็ดแปดพันได้โทรมาบอกที่เจ้าผู้จัก บอกไม่อ่านไม่อ่านเมียนต้องอีกที่หลังว่า โอ้ยเมื่อตัวเป็นแขกมาแปดพันนี่อยู่ โอ้ยมาเอ้ย
อ่ามันมันเกี่ยวมันได้
ตัวไหนตัวดีกัน
อืม
มันกินมันถงมันบอก
อืม
มันดื้อเป็นเดียว
ก่อน
อืม
มันเป็นน้ำเมียมันน่ะ เนี่ยสำคัญเขาบอกไว้ว่า เนี่ยคนเล็กเนี่ย
อ๋อ
เอ้
อืม
ยมัน นี่ผมว่า
อืมตัวสำคัญผู้นั้น
มันมาละ
เอ็ดเอาโซกเอาบาปกรรมมันทาง
นี่มัน
อืม
ฟันเลย
มันมันอะไร
อืม
ยาก
อืม
มือ เขาเล่า
บานี้
อืม
โอ้
เพิ่นเพิ่นว่าก็ลูกสาวเพิ่นว่า
มีเงินสินข้ามือมีกัน
ผู้ว่าบ่รับขันนี่
อยู่แต่อยู่ไกล
เพิ่นว่าก็ลูกสาว
เขา จนรับบ่ได้
เขาบอกให้ฟังนี่เรียนอยู่ไกล
อืม
เขาได้ยิน
อยู่แต่อยู่ไกล
อืม
รับบ่ได้
เรียนอยู่ไกลได้ยินเขาบอกให้ฟัง
เขาว่ามันบ่ได้มัน
อืม
อ๋อ
ผู้บ่รับขันเขาเขาว่า บ่รับ
จะเพิ่นคุยดีแล้วเนาะ
เออเดี๋ยวของเฮ็ดเอง
เออ เออ
เจ้าของแก่เอง
เออผู้บ่รับ
อืม อืม
ผู้รับเอากา
ออกขาข้าพ่อกู
ทำเด็กเขารับเอาข้อเขา เขารับรับเอาข้อเขา
ไว้รับพ่อจากเขาสิเดียวอืม อืม
รับของอื่น
อืม มันจะจมจมรู้ร่วมคิดว่าจะรับขันมันถึงว่ายีเดียว โอ้ย ยังจัก มันก็รับปล่อยมันเรื่อยเดียวเดี๋ยวที่มันติดกดเอาเองมันเดียว อืม มันบ่มีแต่มันเท่านี้แหละมันสิมีฮอดฮอดหลานเดี๋ยวมึงให้บ่ตาย อืม มันบ่เคยไปทางหน้าเอา ตกลูกตกหลานกูเป็นอย่างนี้ก็สิบ่ว่า อืม มันบ่แม่นมีซ้ำของมันนี่ ยังว่า พ่อใหญ่ศูนย์นั่นกินเงิน พอทานกูว่า บานตกเจ้าของมันบ่แม่นตกแต่เจ้าของตกลูกเจ้าของเองที่ละวัน เปิดก้อนไป ยี่นั่นก็ขาเป๊ะเนี่ยหักเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วบานคนดีๆว่ามึงแล้ว มันธรรมดาเลย โอ้ย ก็คือคนหนูนี่นะ คนหนูกินเงิน มาหัวล้มๆสี่หมื่น มันมองมาเอามาก็สร้างมันยังก็เจอดอกแล้วว่า บ้านนี้อยู่มานี่ ปีหนึ่งปีสองมารถส้น พุ่งยาพุ่งแตกออกเสร็จแล้ว รอมันเป็นเหนียวกินเงิน กินเงินว่าเงินว่าหลวงบริจาคมา โอ้เขาพูดใส่ซ่องเขาใจบริสุทธิ์ก็อยากให้มาสร้างตัวมากิน ว่ามัน อย่ามา ยะ ถาวะติวะหะตุปะปะมุตุปะติสัพพะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปะติ อิทิตังปะติตังตุมหังอิปะเมนะนะหิสโต สัพเพตุเปตุสังกปาจันโทปันนะปะโสยะถามะนิโชติวะโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตะระโยสุขิติอายุโกภวะอภิวัฒนาสิสามิจังวุฒะปะจันยิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันังสุขังวะตัง ภาวะตุสัพพะมังคะลังภะคะตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะโสเสภะวันตุเต ภาวะตุสัพพะมังคะลังภะคะตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะโสเสภะวันตุเต ภาวะตุสัพพะมังคะลังภะคะตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัพพะโสติ อาอันตุเตที่พังเมสัพพสัตตานังเทมาข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่บำเพ็ญมาแล้วนี้ ให้แก่โยมทุกๆคน และที่ผู้ล่วงลับไปแล้วและครูบาอาจารย์ปู่เจ้าตายายญาติมิตรหายสรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย พระผู้มีเจ้าที่เทวาอารักษ์มเหสักกลับบ้านเจ้าป่าพระมาไป ผู้ผีปีศาจหมู่เปรตหมู่อสุรกายทั้งหลาย ขอจงพากันมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าแผ่อุทิศให้อยู่นี้ ถ้าสรรพสัตว์ทั้งหลายเราใดได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าเสวยความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด ขอจงพากันอนุโมทนาสาธุ
สาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อัน
หันทธานิ มายังพันเต อาภูสามะ พาหุกิจามยัง พาหุกะลนิยา
ยัสสะภาอิตุงกะตัมมะยะถา
สาธุพันเตสาธุพันเตสาธุพันเต วาปริคันตุ
เคยมาว่าเนาะโตชุดโตถือเงิน โตบ่ได้เฮ็ดที่ยังอยู่นี่ว่าจักแนวเนาะ ว่าบ่ได้ เห็นบ่ล่ะ อันพุทธ เอ่อกลาหลังเก่านี่แม่นถูกซ่าเรามันคน ก็หมดปล่อย ก็พอแดง เนี่ย โตก็ท่านตกเลย บานมันไปเบิ่งนี่แหละเมนูตกเมนูคือเขาเหียดไปเบิ่ง อย่างว่ามันผิดมากเขาเหียดเขาเบิ่ง ที่เรา
เห็นแต่
เขาเหียดไปเบิ่งพวกเขาถือนั่น
เห็น
อืม
เห็นอะไรยาก
บานเนี่ยมันมามันมานั่งหันมันน่ะขึ้นมาเพราะมันโอ้ เป็นเป็นเหียดแล้วเลย มันว่า โอ้เหียดเหียดเรียบร้อย โอ้ ว่า
อ้าว
โอ้ยเก็บความบ่ดีนี่ยังจ้าเนี่ย